อี โดนตัวเองตายอีกแล้วว่ะสวัสดีครับทุกคนเจอกันอีกแล้วครับผมผมนกกับช่อง Nokranger ครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Chrono Odyssey ครับผมก็ต้องบอกว่าจบกันไปแล้วครับผม กับ Day หนึ่ง Chrono Odyssey Close Beta ที่ เราได้ test กันมาครับ อันนี้ก็ต้องบอกว่าจบ Day หนึ่งกันไปละ ในวันนี้เนี่ยแล้วก็ในคลิปนี้เนี่ยผมจะมารีวิว Day หนึ่งของผมว่าเป็นยังไงบ้างครับ หัวข้อหลักๆที่ผมจะพูดในวันนี้เนี่ยจะมีประมาณ สาม หัวข้อหลักๆครับผม อย่างแรกก็จะเป็นในเรื่องของ Performance ระบบเกม แล้วก็ เปรียบเทียบกับเกมที่เคยมีมาแล้วว่าเหมือนหรือแตกต่างกันยังไงบ้างครับผม ไป อย่างแรกครับผมในเรื่องของ Performance เนี่ย ต้องบอกว่าทำมาได้ค่อนข้างที่จะ กึ่งๆไปทางแย่ <laughs> เออต้องบอกแบบนี้เลยนะ เพราะว่าผมว่าสเปคเครื่องผมเนี่ย ที่ผมใช้ในการเล่นในการ test เนี่ย ผมว่า เล่นได้แทบจะทุกเกมณตอนนี้ เออถ้า Full เอช ดี เนี่ย คิดว่าน่าจะได้ทุกเกมแน่ๆ ส่วนถ้า สอง เค คิดว่านะอาจจะมีบางเกมที่อาจจะเล่นไม่ได้ครับ เออสเปคผมผมใช้ Core เจ็ดสิบสาม เจ็ดศูนย์ศูนย์ ส่วนการ์ดจอเนี่ยผมใช้ ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ ครับ เออคิดว่า Full เอช ดี เนี่ยแม่งใช้น่าจะเล่นได้ทุกเกมแน่ๆครับ เออ ส่วนการ test วันนี้ผม test เป็น Full เอช ดี แล้วก็ล็อกเฟรม หกสิบ ครับ ในช่วงแรกเนี่ยผมไม่ได้ล็อกเฟรม แล้วก็ปรับแบบสูงสุดเลย เฟรมจะอยู่ที่ราวๆ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ประมาณนั้นครับ ส่วนถ้าปรับ high อยู่ที่ราวๆ เจ็ดสิบแปดสิบ ประมาณนั้นครับ เออ ผมก็เลยปรับแบบ medium บ้าง high บ้าง เพื่อให้เกมมันเสถียรมากกว่านี้ เพราะว่ามันจะมีอยู่บางช่วงครับ ขนาดล็อกเฟรม หกสิบ แล้ว แล้วก็ปรับต่ำลงมานิดนึงแล้ว แต่ว่ามันก็ยังมีบางช่วงที่เฟรม drop ลงมาแบบเหลือ สามสิบ กว่าๆอะไรประมาณนี้ครับก็ไม่มั่นใจว่าเกิดอะไรขึ้น เอออันนี้เป็นในเรื่องของ performance ของตัวเกมครับ ส่วนเซิร์ฟเวอร์ที่ผมเล่น อ่า เซิร์ฟเวอร์ที่ผมเล่น ผมเล่นเป็นเซิร์ฟเอเชียสี่ ping ร้อยสามสิบ บวกบวก เอ่อ การ พี วี พี เนี่ย มันยังไม่ค่อยเห็นผล เพราะว่ายังไม่มีให้ test ว่า พี วี พี เป็นยังไง ส่วนถ้าในเรื่องของ พี วี อี เนี่ย ยังไม่รู้สึกว่าติดขัดมากนัก เออ ต้องบอกว่าเล่นได้ค่อนข้างโอเคเลย เออ เพราะว่า มันไม่ได้รู้สึก ว่าเออ มันมีผลกับการเล่น ถ้าเป็นการ พี วี อี นะ เออ ถามว่าตั้งแต่เล่นมา Day หนึ่งเจอบั๊กบ้างหรือเปล่า ต้องบอกว่า อยู่ๆเกม crash ไปเลยเนี่ย มีครับ สองครั้ง เออ แล้วแบบ Crash แบบไม่มีสาเหตุอะอยู่ๆแม่งก็เกมเด้งไปเลย เออกับอีกครั้งอีกครั้งนึงก็คือแบบอยู่ๆแม่งหน้าจอดำแล้วเกมเด้งไปเหมือนกัน เออ โคตรงงครับ ที่แม่งแบบอยู่ๆแบบใช้ทรัพยากรเยอะมาก ทั้งๆที่เกมก็คิดว่าจากจาก require ที่ที่มันเขียนที่มันเขียนไว้เนี่ย ก็ไม่ไม่ควรที่จะแบบอยู่เกม crash ไปแบบนั้นได้ครับ ก็คิดว่า ต้องปรับปรุงในเรื่อง performance หนัก ๆ เลยครับสำหรับ Chrono Odyssey ครับผม แล้วก็ การเข้าคิว ส่วนตัวผมเองเนี่ย ผมเล่นเอเชียสี่เซิร์ฟเวอร์ขึ้นแดงนะ แต่ว่าจากการที่หลุดไป สอง รอบเนี่ย ผมเข้าคิวแค่รอบที่ สอง ก็คือเข้าคิวแค่ สี่ คิวเท่านั้นเอง เออ อาจจะเพราะว่ายังไม่ได้มีคน test เยอะมาก แล้วก็ตัวเกมยังยังอยู่ในช่วง test ครับ ไม่รู้ว่าเปิดจริงเนี่ย มันจะต้องเข้าคิวยาวกว่านี้ขนาดไหนหรือเปล่า เออ ก็ต้องบอกว่ายังอยู่ในระดับที่โอเค เพราะว่าเข้าคิวแค่สี่คิวครับ เออ อย่างที่สองครับผม อ่า ระบบเกม ตัวระบบเกมเนี่ย อย่างแรกที่เราได้ test ณตอนนี้ก็คือ จะมี สาม Class ให้เราเลือกก็จะมี Berserk Ranger Warrior ครับ ตัวระบบ Class เนี่ยไม่ได้ล็อกเพศครับผม ถ้าคุณอยากจะเล่นนักดาบ คุณอยากจะเล่นเป็นนักดาบผู้หญิง หรือนักดาบผู้ชายก็ได้ อยากเล่น Berserk อยากเล่น Berserk ผู้ชายผู้หญิงก็ได้เช่นกันครับผม ส่วน Ranger ก็เหมือนกันครับ จะเป็น Ranger ผู้ชายหรือผู้หญิงก็ได้เช่นกันครับผม ไม่ได้ล็อกเพศครับ เออก็ต้องบอกข้อนี้เป็นข้อดีสำหรับหลาย ๆ คนครับ เพราะบางเกมเนี่ย Class จะล็อกกับเพศ เออ ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงเพศได้ครับ เออ บางคนอาจจะอยากเล่น Warrior แต่อยากเล่น Warrior หญิงอะไรประมาณนี้ครับผม เออ แล้วก็ในส่วนของอาวุธนะ Class เนี่ยจะผูกอยู่กับอาวุธครับหนึ่ง Class จะมี สาม อาวุธ เช่นผมเล่น Warrior ก็จะมี ดาบใหญ่ ดาบโล่ ดาบคู่อ่าให้เราสามารถเลือกใช้ได้ได้เลยครับ คุณอาจจะชอบเล่นดาบโล่ดาบคู่ก็ได้ หรืออาจจะเล่นดาบโล่กับดาบใหญ่ก็ได้เช่นกันครับผม เออ ชอบสไตล์ไหน เออก็เลือกแบบนั้นครับ ส่วน combat กับการกด skill เนี่ย ต้องบอกว่าคุณสามารถทำให้มันลื่นไหลและต่อเนื่องได้ ถ้ามีความชำนาญมากพอนะ เพราะมันมีการสลับอาวุธครับผม มีการป้องบล็อกป้องกัน มีการแบบเคาน์เตอร์อะไรประมาณนี้ครับ คือถ้าเราเล่นบ่อยๆ ใช้งานมันบ่อยๆอ่ะ ก็อาจจะทำให้มันลื่นไหลมากยิ่งขึ้นได้ครับผม เพราะว่าตัว skill ก็ไม่ได้ cooldown นานมากนัก บาง skill ไม่มี cooldown เลยด้วยซ้ำครับ เออ ก็มันต้องใช้ความชำนาญพอสมควร หลายคนอาจจะชอบ หลายคนอาจจะไม่ได้ชอบครับ เช่นถ้าเป็นผู้เล่นจาก Black Desert เนี่ยผมคิดว่าอาจจะไม่ค่อยชอบ combat แบบนี้สักเท่าไหร่ครับ แต่ถ้าเป็นผู้เล่นแนวแนว เอ่อ อาร์ พี จี ของโซนตะวันตกเนี่ยคิดว่าน่าจะชอบครับ พวก New World อะไรประมาณนี้ครับ เออคิดว่าน่าจะชอบแน่นอนครับผมสำหรับพวกปุ่ม skill อะไรแบบนี้เราสามารถ setting อะไรมันก็ได้ครับผม เออถึงแม้ว่า default มันเนี่ยจะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ เออแต่ถ้าเรารู้สึกไม่ถนัดเนี่ยเราสามารถ setting มันได้เลยครับ อยากจะแบบ skill แรกใช้ตัว Q skill ที่ สอง ใช้ตัว E อะไรแบบนี้เราก็ setting มันได้ครับผม ทำให้เรารู้สึกว่าเราเล่นแล้วเราคุ้นชินกับปุ่มพวกนี้ได้ครับ เช่นเริ่มต้น ปุ่มวิ่งแม่ง เขา default มาเป็น control ซ้ายอะไรแบบนี้ครับ ซึ่ง เราไม่คุ้นชินใช่ปะส่วนใหญ่ถ้าคนเล่นเกมในแนวนี้มาก็จะรู้สึกว่าปุ่มวิ่งก็คือ shift ซ้ายอะไรแบบนี้ใช่ปะเออ ปุ่มกระโดดอาจจะเป็น spacebar แต่ถ้าผมเล่น พี โอ อี สอง มาเนี่ย ปุ่มกระโดดผมไม่มี แต่ว่าปุ่มหลบผมอยู่ spacebar ผมอาจจะคุ้นชินกับการหลบในการใช้ spacebar ครับ และปุ่มกระโดดผมอยู่ไหนทีนี้ ผมก็ปุ่มกระโดดไปไว้ control ซ้ายครับ เออเพื่อที่ปุ่มหลบกับปุ่มวิ่งเนี่ย มันเป็นปุ่มที่คุ้นชินสำหรับผมครับ เออ ประมาณนั้น อ่ะ ต่อไปครับผมก็จะเป็นเรื่อง map อ่า map Open World ที่เขา บอกเอาไว้ว่าเป็น Open World ใช่ไหมครับ ก็ต้องบอกว่าการทำ map Open World มาเนี่ยทำมาค่อนข้างอยู่ในระดับดีครับ เออ ต้องบอกว่าดีนะ เออ คือ map กว้าง map สวย บางพื้นที่ใช้งานได้จริง เออ ไม่ใช่มีเป็นแค่ prop แต่ก็ต้องบอกว่ามี prop ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน แต่ว่า มันทำมาแล้วมันดูมันมันมันเข้ากับธีมมัน ซะส่วนใหญ่ เออ ในส่วนของ World Map ครับ แต่ ในส่วนของ World Map นี่แหละครับ ที่มันมีปัญหานิดนึงก็คือ บางส่วนแบบอยู่ๆเดินไปแม่งเฟรมจาก หกสิบ ลดลงมาเหลือแบบ ยี่สิบ อะไรแบบนี้ครับ อยู่ๆแม่งก็แบบเหมือนโหลดผีอ่ะ เออ น่าจะเป็นแบบโหลด texture อะไรประมาณนี้แหละมั้งครับ เออ จากที่เขาบอกไว้ว่า Open World ไร้รอยต่อ อะไรประมาณนี้ ก็คิดว่าน่าจะโหลด texture นิดหน่อย แบบช่วงข้ามระหว่าง map อะไรประมาณนี้ครับ เออ ซึ่งเจอค่อนข้างบ่อย ไอไอการที่แบบโหลด map โหลดอะไรแบบนี้ครับ อ่า แล้วก็ ระบบเกม อย่างอื่นเช่น Dungeon หรือ Chrono Tractor ที่ ที่เขาพูดกันออกมา ระบบ Chrono Tractor อ่า ตอนนี้ผมสามารถเปิดใช้งานได้ สาม อย่าง ก็จะมีหยุดเวลา monster เรียก monster ออกมา monster boss ที่เราฆ่าไปนะครับ แล้วก็ ค้นหาเส้นทางจาก quest ที่ ที่มีร่องรอยครับ อ่า ก็ทั้ง สาม ระบบเนี่ย เรียกว่าใช้งานได้ค่อนข้างดี เป็นตัวช่วยค่อนข้างเยอะในการเล่นเกมเกมนี้ครับผม ต่อไปครับผมก็จะเป็นในเรื่องของ Dungeon Dungeon เนี่ย ตอนนี้ยังไม่ได้เล่นคอนเทนต์ปาร์ตี้ครับ ไม่รู้ว่ามันเป็นที่ระบบเกมหรือ เขายังไม่ได้เปิดให้ใช้งานปาร์ตี้ครับ เพราะว่า เหมือนมัน interact กับผู้เล่นอื่นไม่ได้เลยครับ เออ จะกด duel กดกระซิบอะไรแบบนี้กดไม่ได้เลยครับ add friend อะไรแบบนี้กดไม่ได้เลย แต่เราพิมพ์ตอบโต้กันได้นะ แต่ว่าเวลาจะ interact กับคนอื่นอ่ะ เหมือนจะยังทำไม่ได้ครับ เออ ไม่มั่นใจว่าเป็นที่ระบบเกมหรือเปล่า แต่ในเรื่องของ dungeon เนี่ย เรายังได้ลงอยู่ ก็จะมีแบบ puzzle บ้าง มี ฆ่าบอสบ้าง เข้าไปตีมอนบ้าง อ่า ยังเล่นได้อยู่แค่นี้ครับ ยังยังเจอ dungeon ไม่ค่อยเยอะมาก ส่วนใหญ่วันนี้วันแรกก็จะเป็นการสำรวจ map ซะเยอะครับ เออ แล้วก็ต้องบอกว่า ถ้าใครเป็นสาย hardcore เกมเนี่ย คิดว่าอาจจะชอบครับ เพราะมอนแม่งโหดตั้งแต่แบบ ช่วงแรกของเกม ยันผมเวลสิบกว่าเนี่ย กลับไปตีมอนช่วงแรกของเกมแม่งมอนก็ยังโหดอยู่ ยังตีแบบ แรงมากๆ ยังมีแบบ mechanic ให้เราเล่น เออ เพราะมอนค่อนข้างเก่งมากๆครับ ถ้าใครเป็นสายนี้ก็อาจจะชอบครับผม ไปกันในส่วนหัวข้อสุดท้ายครับผม เปรียบเทียบเกมครับผม คิดว่าเหมือนเกมไหน แล้วก็ ไม่เหมือนเกมไหนในยุคนี้บ้างครับผม ถ้าเปรียบเทียบอย่างแรกคนก็อาจจะสนใจในเรื่องของ Black Desert อ่า ผู้เล่น Black Desert ครับผม ถามว่า เหมือน Black Desert ไหม คิดว่า ใน ทั้งตัว Combat เอยรูปแบบ การเล่นเอยเนี่ย ผมคิดว่าแทบจะไม่เหมือน Black Desert เลยครับ เออ ถ้าจะมีเหมือนเนี่ยคิดว่าอาจจะเป็นในเรื่องของการแต่งตัวละครเท่านั้นเองครับ เออ แต่งได้ค่อนข้างเยอะเหมือนกับตัวเกม Black Desert ครับผม เออ ส่วนถ้าเหมือนเกมไหนเนี่ย ผมให้เหมือนกับเกม New World แทบจะแบบ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ แทบจะเป็น New World หรือเรียก New World เกาหลีได้เลยครับผม เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า ด้วยระบบ Combat เอยหรือ World Map เอยหรือ Asset ต่างๆ ที่ถูกใช้งานในตัวเกมทั้ง ระบบ craft item การจัดวางเมือง ว่าเออควรวางแบบนี้แบบนี้แบบนี้เออ ร้านค้ายังไงอะไรประมาณนี้คือมันเห็น World Map อะ เห็นตัวเมืองอะไรแบบนี้หรือรูปแบบการเล่นเอยรูปแบบ skill เอย อะไรแบบนี้โดยรวมแล้วเนี่ย เรามองว่าเกมเกมนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเหมือน New World ซะมากกว่าครับ ไม่เหมือนตัว Black Desert เลยครับผม เออ สำหรับ Day หนึ่งที่เล่นมาครับ กลุ่มผู้เล่นที่อาจจะชอบเกมนี้ เออ ผมคิดว่าพวก hardcore gamer หรือสาย casual ทั่วไปที่แบบเดินชมวิวตีมอนไปเรื่อยอะไรแบบเนี้ยก็คิดว่าน่าจะเล่นได้เช่นกันครับผม แต่คิดว่าพวกสาย hardcore gamer เนี่ยน่าจะชอบมากๆครับ เพราะว่ามอนแม่งค่อนข้างยาก ชอบเล่นกับ mechanic monster อะไรแบบนี้ครับ คิดว่าน่าจะชอบครับ เพราะว่ามอนเนี่ยแม่งยากจริงยากแต่เริ่มต้นยันแบบ เวลเยอะมาแล้วกลับไปตีมอนเริ่มต้นมอนก็ยังยากอยู่ครับผม เออ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับ Day หนึ่งครับ แล้วพวกคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูแล้วก็สำหรับใครที่ได้เข้ามา test Day หนึ่งด้วยเนี่ย คิดว่าเป็นยังไงกันบ้างครับผม สำหรับ Day หนึ่งครับผมสำหรับใครที่ แชร์อยากแชร์ความคิดเห็นของตัวเองเนี่ยก็คอมเมนต์กันไว้ได้ครับว่า Day หนึ่งเป็นยังไงกันบ้างชอบไม่ชอบยังไงครับผม แล้วก็คิดว่าตัวเกมเนี่ยควรปรับปรุงอะไร บ้าง คอมเมนต์ทิ้งกันไว้ได้ครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็คิดว่าน่าจะประมาณนี้ครับผม ใครที่เพิ่งเข้ามาดูรบกวนฝากกดติดตามนิดนึงครับผมเพื่อเป็นกำลังใจเล็กน้อยๆในการทำคลิปถัดไปครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมทุกคนแล้วเจอกันครับบายครับผม